ขอแอคหน่อยละกัน MVP
ยิงบอดไปสี่ตัว บอดไปสี่ตัวแล้ว บัวลอยจะเพื่อนยากทำไมจากถ้าเร็วเกินไป ผมร้องผมรั่วเองอะ
เออได้อยู่เสียงดีว่ะ ได้เลย
อยู่กันตั้งหลายคนไม่มีใครช่วยผมสักคนหนึ่งอะ
เต้นเต้นช่วยแล้วกันเต้นช่วยแล้วกัน
อ่ะพี่ช่วย มา บัวลอยอร่อยดีเอาไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่มาแล้วผมขอเล่นด้วยหน่อย
อ่ะโอเคไป
แล้วผมไม่คิดว่าพี่จะเข้านะเนี่ย
เกม
stream อยู่ปะเนี่ย
เฮ้ยไม่เคย stream
เอ้ยใช่เหรอ
อะไรกดเลยกดเลยกดเลยเร็วไป
สิ่งสูงแต่ว่าสั้น
ไป ขอกัดปากล่างหน่อยเฮ้ยพี่ ปากหนูอาจจะเซ็กซี่ ไม่อยู่ ปากหนูอาจจะแบบ นี่แบบผู้ชายนี่ตามจีบเลยนะเพราะปากล่างหนูเลย เขาเห็นปากหนูแล้วเขาแบบหิวมะม่วงไง สรุปคนไหนเหว่าเก่งมีบอ
น่าจะเบอร์สองเลย
เบอร์สองอ่ะงั้นไปไกลเลยอ่ะพี่ไม่สอบคนเหว่าเดี๋ยวพี่เหว่าให้
เบอร์สองว่าวได้อยู่
สลับกันแล้ว
อุ้ยไอเต้าเสือ ให้ขอบคุณ20 ดาวอ่ะ
ไอ้เหี้ยถึงปะวะไม่ถึงนี่หว่า
ขอบคุณค่ะ
ล่อนไปดิ
รถไม่มี
ขอบปาก
Head toward this point.
มีรถป่ะพี่นี่ไงตรงนี้มี
ขอบคุณค่ะน้องถอยไปน้องพี่เอง
โอเค
เฮ้ยเฮ้ยบอดมึงจะไปไหนวะตัดเด็กโอ้กูสาบไปตรงนี้แล้วมึงไหนนี่หรอ อายุเท่าไหร่อายุเท่าไหร่อายุเท่าไหร่
พี่ถามใครอ่ะ
อ๋อถามเธอถามเธอ เธอเบอร์สี่อะเธอเบอร์สี่
โอ้ยเหี้ยกูน้อยใจแล้ว
ที่ผม
ไม่ไงจำชื่อไม่ได้ก็เรียกเธอไว้ก่อนไงจำชื่อไม่ได้ไง
ไม่พูดแล้วปิดไมค์แล้ว ปิดไมค์แล้วไม่พูดแล้ว
อยากเล่นน่ะพี่ก็รู้อยู่พี่ยังเป็นคนแบบหยอกเก่ง
โอเค
ดูดิโอ้คุณก็โหดร้ายเกิน
เฮ้ยอะไรอะวิ่งมาก็ได้ยิงบอทเลยอะเกินไป
เฮ้ยอะไรวะอะไรวะเฮ้ยมันมาทำไมวะน่ะ
ใครอ่ะ
พี่ฆ่าคนแล้วไหมบาป
ใช่เหรอ
ก็ว่าแล้วทำไมหญ้าตรงนั้นไม่ค่อยมี
ทำไมครับ
เอาเห็นว่ากินมังสวิรัตินี่
มุกอะไรวะเนี่ย
อ่าไอ้อะ
กินพืชกินหญ้าเลยไง
แปลกไอ้เหี้ยมุกแปลกเลย
มุกแปลกจ่า
อัน
<laughs>
เออ
นี้คลิปมา
โอ้โหไม่ทันสไนเฉย
อะไรอ่ะทำไมเขาใช้บอทกันเยอะจังอ่ะ
ไม่ทันสไน ยิงไม่ทันเฮ้ย M4 อือหือ
ไอ้บอทสวยป่ะ
อืม ดูพี่เขาดิ
อย่าเยอะอย่าเยอะ
พี่แบ่งมันได้ไหมอ่ะ
แต่งกี่ตัวกี่ตัวเนี่ย
โอ้ ยิงยิงเยอะขนาดนี้ปล่อยเขาเล่นดีกว่าเรานั่งดู
เออนั่งดูก็ได้เ
ใช่
สบายใจแล้ว
ดี๋ยวพอเจอคนก็
นั่งดูดีกว่า
เฮ้ย
พอชุบเขาก็พอ
น้องพี่ได้สี่ตัวเอง
ไม่เจอคนก็
มันมีคนมี
เฮ้ยคน
เฮ้ยมีคนยังไงขวามือเนี่ย
คน ยิงดิยิงดิยิงดิเอาคุณยิงสิ ยิงแล้วเนี่ย เออ อะไรครับเนี่ย
เออ
แม่นเลยอ่ะ
อีสัน
ใส่ว่าว่าถึงเนี่ย
อีสันทุกคนเลยกูดูเรา
ภาษาอีสาน
เฮ้ยมีระวัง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 
มีอย่าง
ระวังระวัง
ไม่ใช่ผมไม่ใช่
เฮ้ย
ระวังพี่
อีสาน
ขับรถดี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 เฮ้ย
บอกให้ระวัง สวยเลยน้อง
เดี๋ยว
เดี๋ยวพี่
เฮ้ยดูคนบอกมีดิดูคนบอก
โทษ
เฮ้ยโดดรถทำไมอ่ะโอ้โห
มีดิลงก่อนเพื่อนเลยอ่ะ
ลืมไม่ดิพี่อยากเอา
เฮ้ยหลังมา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 
นี่หลังมาหลังมาหลังมาเอาดิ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 
เจ็บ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 
เอาเลยเอาเลย
ตาย
เบอร์สองเขาจะมาเป็นแฟนพี่แล้วไม่รู้หรอเบอร์สองชื่ออะไรครับ
ไม่ต้องพูด
ชื่อที่มังกรครับยอกยอก
เอาจริงๆเลยชื่ออะไร
ชื่อรุดครับ
อุ้ยชื่อของจองกับเราเลยอะ
เฮ้ยชื่ออะไรหรอ
เขาชื่อพิงอ่ะรูทพิงรูทพิง
เอ้ย
เหมือนปะคล้องปะ
น่ารักเลยอ่ะโรแมนติกเลย
เล่นดี
โร
อ่ะ
น้ำมันจะหมดน้ำมันจะหมด
แมนติกเลยอะ บอดขวามือบอดขวามือเลยยิงหน่อย ไม่อยากยิงน้องช่วยยิงหน่อยพี่ไม่อยากยิง
โอ้โห โอ้ โหใจเลยว่ะ
ตั้งใจไปแค่มือมันลั่น
อ๋ออ๋อ
เฮ้ยโอ้ย
อ๋ออ๋อ
อุ้ย
โอ้ย
โดนเผา
อุ้ย
โอ้ยเจ็บ
โดนเผาโดนเผา
ไม่ใช่บอดแล้ว
อ๋ออ๋อ
โดนเผา
ไม่ใช่บอดแล้ว
โดนเผาโดน
พี่ว่าได้ยินเสียงอะไรอยู่นะ
เสือสวัสดิ์ใช่ไหม
อย่าตามฉันมา โอ้ย
อุ้ย
อ้าโอ้โห
โอ้ยใครเร็วใครได้ใคร เร็วใครได้
last shot last shot
แค่นั้นเลย
last shot เลยพี่แจ๊คกู
ใครเร็วใครได้
แม่ง ดัปเปอร์ระวังข้างหน้าระวังข้างหน้าดัปเปอร์ระวังตกหลุมรักพี่นี่จ้า ไง
ไหนข้างหน้าไหน
นั่นไงครับความรักของเราไงครับน้อง
ข้างหน้า airdrop ไง
อุ้ยเขินเลยครับ ไปหมดแล้ว
คานเข้ามาคานเข้ามาเดี๋ยวโปรโทรมาให้เอ๊ะ
มาช้าพี่ช้าช้าช้า
น่ะแล้วกูก็น็อกไปอีกหนึ่งโอ้โหมึงก็ยิงคมเกิน
เล่นก่อนเล่นก่อน
ก่อนหน้าโอ้
ชูน้องหน่อยนะ
ฮะ
ไม่น่ารีบดึงเลยอ่ะ
โอ้พี่อาร์มพี่ โอ้พี่ก็ใจอ่อนเกิน
ไม่ พี่น้องมาแล้ว
น็อกหนึ่ง
ใครยิงล้อแตกวะอ๋อกูเอง
พี่ระเบิดระเบิด
กูถามจริงปาระเบิด
เอ้า
ตอนนึงครับพี่อย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้า
เออยังไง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 
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
เฮ้ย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 
เข้ามาดิเข้ามาเลย
โอ้ยตัวนอกตัวนอก
น็อกสอง
มีตีมันเสือกมีตีมันเสือก
ระเบิดนะระวังระเบิด
ตีมันเสือก เฮ้ยไอ้เหี้ยตีเสือกแม่งเอ้ย
รอก่อน
เนี่ยหลังเนี่ย
โอ้ไม่โดนเลยวะ
เอาดิเอาดิ ยังไงยังไงโจ๊ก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 
พี่อุดรูซัดลงไม่ได้เลยอะ
มันไม่จอดไม่จอด
โอ้ยกูสับแม็กพอดีเลยเอ้ย
เฮ้ยเอ้ยอยู่หน้าอยู่หน้า reload ทำไม reload ทำไม reload ทำไม
อ้าว อ้าว โอ้ย ไม่คิดว่ามันจะจอดดื้อๆเลยเมื่อกี้ โอ้โหกู
reload ทำไม
ขอแอคหน่อยละกัน MVP
ยิงว่าไปสี่ตัว ว่าไปสี่ตัวแล้ว มาพี่อำเดี๋ยวผมลองแทนให้
เออ
เออลองพี่หน่อยดิ
อย่าชี้
เสียสละ
นะครับ
ตึงตึง
<coughs> เดี๋ยว test เสียง test เสียงก่อน
อ่ะ
เพลงวานเกินตื้ออ่ะไอ้ยวาน
อ๋อที่
วันเกยตื้น
อ่ะฮะ
มันร้องแบบ
วานเกยตื้อ
น้องมัน
อ๋อที่มันร้องแบบ
เอาน้องเล่นมุกแหละเล่นมุกมุกเยอะ
มีวานตัวหนึ่งลอยว่ายน้ำมานะ
เออใช่เพลงนั้นนะครับกูก็คิดให้มึงหลายเพลงแล้วมึงก็ไม่ร้องสักที
บัวลอยเลยรุดบัวลอย
เออบัวลอยอ่ะบัวลอยปะบัวลอยปะ
บัวลอยเจ้าเพื่อนยาก เหี้ยกูร้องกูรั่วเองอ่ะ บัวลอยเจ้าเพื่อนยากทำไมจากถ้าเร็วเกินไป ผมร้องผมรั่วเองเลย
เออได้อยู่เสียงดีว่ะ ได้เลย
อยู่กันตั้งหลายคนไม่มีใครช่วยผมสักคนหนึ่งอ่ะ
เต้นเต้นช่วยแล้วกันเต้นช่วยแล้วกัน
อ่ะพี่ช่วย มา บัวลอยอร่อยดีเอาไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
จะรั่ว
気持ちを伝えてしまえばいつかこの夢は覚めてしまうだろうな。青い影が揺れる街角。